สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาทัวร์กรุงเทพนะครับหนึ่งวันไม่เชิงว่าเป็นกรุงเทพนะครับก็คืออยู่สมุทรสาครเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็มาเจอ บอกเลยว่าเพื่อนคนนี้นะ ดาวยั่วมากๆเดี๋ยวมาลุ้นว่าเขาคือใครวันนี้นัดกันที่ตีน้อยแต่ก่อนหน้านี้ต้องเอาของไปซักก่อนอยากให้ดูนะว่ามันคืออะไรเดี๋ยวตามไปดูครับ อันนี้ก็จะเอาเสื้อผ้าไปซักนะทุกคน
ดาราสาวเสร็จแล้ว
ข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเสื้อผ้าไปซักก่อนแล้วก็ไปเจอกันที่ตีน้อยนะครับ บรรยากาศดีมาก ซีรีส์ ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางนะครับเอาเสื้อไปซักนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดตัวนะครับเพื่อน ว่าเขาคือใคร ตามมาเลยครับ
ที่เป็นตึกแบบรายวันเหรอ
อ่ะ ตอนนี้นะครับ เริ่มภารกิจแล้วได้ยินเสียงแล้วไหมครับ ไม่ต้องยังไม่ให้ดูหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะไป หาหม่องซักผ้าแล้วละกัน ทัวร์เลยนะครับหนึ่งวันวันนี้
อุ้ยคาเฟ่เหรอ
หนึ่งคืน คาเฟ่ที่บอกใช่ไหมตลกมากพอกูถาม ถามข้าเจ้าข้าเจ้าบอกว่า
ปิดเหรอ
เจ๋งว่ะซ่า
เจ๊เลยเหรอ
ใช่เจ๊เหรง นะครับ ตอนนี้เขาอยู่ใส่เอาออมทำไมมันมีป้ายงานแบบนี้ออม จริงเหรอมันคือที่ไหนอะ ออม
อ้อมใหญ่ปา
ฮะ
มันคืออ้อมใหญ่ปา
วัดอะไรนะ
มันคืออ้อมใหญ่ปา
อ้อมใหญ่ปาร์คครับทุกคน โอ้ฟิตเนส โอเคเนาะเดี๋ยวไปถึงที่ซักผ้านะครับเดี๋ยว ค่อยดูอีกทีเดี๋ยวขออนุญาต ชมบรรยากาศก่อนครับ
ไปจองสิยืนจองไว้เลย
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ มาถึงที่ซักผ้าแล้ว อยู่กับนี่เลยออมสิน สิรินภาดานะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปิดตัวอีกทีหนึ่งตอนนี้รอ เครื่องซักผ้านะครับ
ถ้าเธอเอาเสื้ออันนั้นมาใส่อะมันก็จะมันมันก็
เป็นไงบ้างคะแนน Welcome
Hello everyone
เป็นไงบ้างได้เจอแบบซาดองโยในรอบร้อยปี
you can you can call me Siri
เนาะ Welcome
กระเป๋า
หน้าสวยมากเลย
กระเป๋าใบละสามร้อย
ใช่ไหมแต่ว่าออมสินถือแล้วเหมือนใบละหมื่นมาก
เออ
คล้ายๆแบบว่าแซงยิบแซงอะไรเงี้ย
หน้า มือหน้ากูอ้วนมากมึงดูดิ
ใช่ไหม ว่าต่างกัน
เออ
นะครับตอนนี้อยู่ที่เครื่องซักผ้าแล้ว คิดว่าซิมีคนต่ออยู่บ่ออมอ่ะ แล้วมีซอนปิดแล้วหรอ ไปกินกาแฟ นี่นะครับคือบรรยากาศ ที่ซักผ้า ก็คือมายืนถ่านะครับมายืนรอ มายืนรอ ซักผ้าอ้าวได้แล้ว ออมเราต้องไปแลก เอ่อตัวนั้นปะไม่ถึงว่าแลกตัว ซักหมายถึงว่าพวกน้ำยาพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันจะมีน้ำยาให้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูมันต้องใช้ธนบัตรเนาะเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญแป๊บนึงนะครับ เขาบอกว่าสอดธนบัตร ชึบ อ่าได้แล้ว จะเป็นเหรียญแบบเนี้ย ถือไว้หน่อย หนึ่งร้อยนะจำไว้เดี๋ยวเราต้องไปเอาพวก
เหรียญอะไร
เหรียญที่เขาไว้ซักให้เธอ
หรอ
ใช่ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตไปหยอด น้ำยาซักผ้าก่อน จะบอกว่าใส่เหรียญแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้กดสตาร์ท
เอาเหรียญไปอีดอก
ไม่ได้กดสตาร์ทล่าสุด
ไปคำมาก
โอเคเนาะจากนี้เราจะไปไหนยี่สิบห้านาทีออก
น่าจะรอเอาเหรอ
เราจะรอแล้วแต่หิวข้าวมากตอนนี้
แต่มันก็ต้องรอเพราะว่า
อีกนานไหม
นี่ไง
เราไปรอที่ไหนอะ
อเมซอนปิดแล้วเหรอ
ดูสิสาขานี้น่าจะไม่ปิดง่ายนะคิดว่า
มึงเอากระเป๋ามาดิกระเป๋ามึงอะ
เอากระเป๋าไปเลยเนาะ
นั่งรอที่นี่ไหม
มันคืออะไรอะ
มันคือร้านนม
ได้นะ
เลิศนะ
ไปเข้าไป
กินสักหนึ่งเมนูพอ
ไปค่ะ
ไม่ต้องอิ่ม
ตอนนี้นะครับ welcome เรา yummy sweetie sweet เย็นไหม
ปิดเหรอ
sorry นะ ตอนนี้เข้ามาที่ร้านแล้วนะครับ สั่งเมนู เป็นเมนูอะไรเนาะ ไปกินน้ำ
เธอกินน้ำเหรอ
กินน้ำด้วยแล้วก็สั่งกินอะไรอ่ะ เอาน้ำนมสับปะรดเปีย เฮ้ยนี่อันนี้น่ากินเนาะ ผมเอาปั๊ม นมแคนตาลูป ครับออมสินเอาอะไรอ่ะ
ผมเอา อืม เอาเป็น อันนี้ครับปังปิ้งช็อกกล้วย ครับ
แล้วก็อันนี้
เอากินอะไรอยู่
นักเก็ตหนึ่ง ใช่
มันจะไปกินตีแล้วอยู่นะ
เออเขากินไปก่อนเนาะ
แล้วผมก็เอาเป็น นมสดวานิลลา หนึ่ง
ขออนุญาต วางของก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ มารอนะครับ มารอ มารออะไรอ่ะมารอ
แล้วก็เลยคุย
รอกันเลย <laughs> มาหาเอ่อ ดื่มนมนะครับรอ เอาผาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่ศาลายาละออม
The Force
The Four ศาลายา
The Force มันพรสาย Force
อ่ะพูดกับแฟนคลับหน่อยทักทาย
Hello
อันนี้เป็น episode หนึ่งเนาะเรายังไม่ได้ตั้งชื่อรายการ นะครับผมก็ยังก็ยังไม่ทันได้เรียวพ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อรายการว่าชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้เมนูที่เราสั่งไปก็จะมีทาดาน
ทาดา
ตามนี้เลยครับ มาดูว่าหน้าตาจะออกมาสวยเหมือนคนสั่งหรือเปล่า ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับนั่นก็คือ Naked Guy ขนาดจะไปกินอะไรนะจะไปกินชีนอยนะครับก็ยังแบบว่า สั่งมากรุบกริบเล่นความอะไร ความ
จบบอกก็เลยคุยไหม
เนาะ น่ากินเนาะ ได้มาแล้วนะครับสำหรับปั๊มนมแคนตาลูปวานิลาเย็นนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
ละลาย
อันนี้พี่ออมมี่ กำลังจะจัดฉากในการถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สิ่งที่เราสั่งที่เหลือจะได้เอียงนะครับเพิ่มเติม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นคลิปแรกต้นคลิปเนาะ นี่คือเมนูสุดท้ายนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอันนี้ก็เรียกเมนูอะไรครับ เมนูอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
บางปีช็อกโกแลต
ปังปิ้งช็อกโกแลตโอเคบาย
Yep.